ลองนึกภาพตามนะครับ ตึกเรียนไม้เก่าๆผุๆในโรงเรียนต่างจังหวัด ฝนก็ตกพรำๆแล้วดันเห็นแสงไฟเปิดอยู่บนชั้นสอง ทั้งที่แบบไม่น่ามีใครอยู่แล้ว
ค่ะ บรรยากาศแบบนี้มันคลาสสิกสำหรับเรื่องแนวลึกลับเลยนะคะ
ใช่ครับ แล้วเรื่องที่เราจะคุยกันวันนี้ ห้องเรียนสุดท้าย ก็เปิดมาแบบนี้เลย ตัวเอกคือพลอย เด็กม.5 ที่ต้องอยู่ทำเวรเย็นวันนั้น แล้วก็ตัดสินใจขึ้นไปดูไฟนั่นแหละครับ
อืม การใช้ตึกเก่าในโรงเรียนเนี่ยมันมีพลังนะคะ คือมันไม่ใช่แค่ร้าง แต่มันเชื่อมโยงกับอดีต ความทรงจำ แล้วก็ความรู้สึกไม่น่าไว้วางใจได้ดีเลย
น่าสนใจครับ งั้นวันนี้เรามาลองเจาะลึกเรื่องนี้กันนะครับ มาดูว่ามีปมอะไรซ่อนอยู่ หรือแก่นของเรื่องจริง ๆ มันคืออะไร จากที่เราอ่านๆมา
ได้เลยค่ะ
เอาละพอพลอยขึ้นไปบนตึก ก็เจอห้องเรียนที่แบบ เหมือนถูกทิ้งร้างมานาน ฝุ่นหนาเตอะกลิ่นอับ
อือหือนึกภาพออกเลยค่ะ
ๆแล้วบนโต๊ะครูเนี่ยก็เจอสมุดบันทึกเล่มหนึ่งครับ ปกแข็งๆลายดอกไม้เก่าๆซีด
สมุดบันทึกนี่เป็นเหมือนกุญแจเลยนะคะ ในเรื่องแนวนี้ การที่บอกว่าลายดอกไม้ซีดจาง มันก็สื่อถึงความหวังที่มันเลือนลางไปแล้ว
ๆใช่เลยครับ แล้วพอเปิดอ่านก็เป็นบันทึกของเด็กชื่อแนน แต่ข้อความสุดท้ายนี่แหละ ที่มันสะดุดใจมาก เขียนว่า วันนี้ครูไม่มาอีกแล้ว แนนไม่อยากอยู่คนเดียว ถ้าพรุ่งนี้ยังไม่มีใครมา แนนจะไม่ไปไหนอีก
โหคำว่าจะไม่ไปไหนอีกนี่มันฟังดูเหมือนคำประกาศหรือคำสาบานเลยนะคะ มันไม่ใช่แค่บันทึกแล้วล่ะ มันเหมือนผูกตัวเองไว้กับที่นั่นเลยด้วยความรู้สึกโดดเดี่ยวมาก
ครับ แล้วคืนนั้นพลอยก็ฝันเลย ฝันเห็นเด็กผู้หญิงผมยาว นั่งอยู่หลังห้องในห้องเรียนนั้น จ้องมาแล้วก็ยิ้มให้
ๆ แค่ฝันก็น่ากลัวแล้วนะคะเนี่ย
ใช่ครับ ตอนแรกก็คิดว่าแค่ฝัน แต่พอวันต่อมา เรื่องแปลกๆ เริ่มเกิดจริง มีเงาแวบๆในห้อง เสียงเหมือนคนลากโต๊ะ เสียงชอล์กเขียนกระดาน ทั้งที่ไม่มีใครอยู่เลย
เป็นการหลอกหลอนที่ไม่ใช่แบบตุ้งแช่ แต่ค่อยๆมา ค่อยๆ สร้างความรู้สึกว่ามีบางอย่างอยู่ตรงนั้น
ครับ มันบั่นทอนประสาทไปเรื่อยๆ จนพลอยทนไม่ไหว เลยไปลองถามครูเก่าที่เกษียณไปแล้วดู
แล้วก็ได้เรื่องมา
ใช่ครับ ได้รู้เรื่องแนนเด็กเมื่อ10 ปีก่อน คือแนนโดนเพื่อนแกล้งหนักมากล้อเลียนจนไม่อยากมาโรงเรียน
อืมน่าสงสารจัง
แล้วในวันสุดท้ายก่อนปิดเทอมใหญ่ แนนถูกลืมไว้ในห้องเรียนนั้นจริง ๆ ครับ คือไม่มีใครสนใจ จนเปิดเทอมใหม่ถึงมีคนมาเจอร่างของแนน
โห การถูกลืมนี่มันโหดร้ายมากนะคะ ยิ่งกว่าความเหงาอีก มันเหมือนถูกลบตัวตนไปเลย โดยเฉพาะกับเด็กๆ ที่โรงเรียนคือโลกทั้งใบ การถูกทิ้งแบบนี้มันสร้างแผลใจที่ลึกมาก
ครับ แล้วเรื่องมันก็พีคขึ้นในฝันครั้งที่สองของพลอย คราวนี้แนนไม่ได้แค่นั่งมองแล้วครับ แต่ลุกเดินเข้ามาหาพลอยเลย และพูดชัดๆว่า อยู่กับแนนนะ แนนไม่อยากอยู่คนเดียวแล้ว
อือหือ จากแค่ปรากฏตัวกลายเป็นสื่อสารความต้องการชัดเจนเลย ต้องการเพื่อน ต้องการใครสักคน
แล้วก็ยิ้มแบบเศร้าๆ ก่อนที่เสียงระฆังโรงเรียนจะดังตอนตี 3บรรยากาศมันแบบชวนขนลุกมากครับ
คำพูดนั้นมันเปลี่ยนโทนเรื่องเลยนะคะ เหมือนยื่นข้อเสนอหรือคำเชื้อเชิญ เสียงระฆังตอนตี 3ก็ยิ่งตอกย้ำความผิดปกติ
แต่จุดที่แบบทิ้งระเบิดไว้ตอนจบเลยก็คือ เช้าวันต่อมาเนี่ย มีคนไปที่ห้องเรียนเก่าอีกครั้ง แล้วเจอสมุดบันทึกเล่มใหม่ครับ วางอยู่บนโต๊ะครู
เล่มใหม่
ใช่ครับ แล้วที่น่ากลัวคือเป็นลายมือของพลอย
ฮะ จริงเหรอคะ โอ้โห นี่คือตอนจบที่ เปิดกว้างสุดๆเลยนะ มันทิ้งความรู้สึกค้างคาไม่สบายใจมาก
ใช่เลยครับ ตกลงพลอยเป็นยังไงต่อ คือเข้าร่วมกับแนนเหรอ กลายเป็นเพื่อนอยู่ด้วยกันตลอดไปหรือว่า
ๆ หรือว่าพลอยกลายเป็นวิญญาณดวงต่อไปที่ต้องมาอยู่ในวงจรนี้ รอคนอื่นมาแทนที่ เป็นไปได้หมดเลยค่ะ
มันทำให้เรากลับมาคิดถึงแก่นเรื่องเลยนะครับ เรื่องความเหงา การถูกลืม การรอคอยที่มันทรงพลังแล้วก็น่ากลัวจริง
ใช่ค่ะธีมความโดดเดี่ยวกับการถูกลืมเนี่ย มันเป็นความกลัวพื้นฐานของคนเราอยู่แล้ว พอยิ่งมาอยู่ในบริบทของเด็ก มันยิ่งสะเทือนใจ การถูกลืมในเรื่องนี้มันนำไปสู่ความตาย แล้วก็อาจจะกักขังวิญญาณไว้ด้วย
ๆ แล้วเรื่องสมุดบันทึกเล่มสุดท้ายที่เป็นลายมือพลอยนี่แหละครับ มันคาใจจริง ๆ ว่าพลอยเลือกเอง หรือว่าถูกสถานการณ์บังคับ หรือถูกดึงเข้าไปกันแน่
นั่นสิคะ หรือว่าลายมือพลอยในสมุดเนี่ย มันอาจจะไม่ได้แปลว่าพลอยกลายเป็นผีตามแนนไปเสมอไปก็ได้นะคะ
หมายถึงยังไงครับ
คือมันอาจจะตีความได้ว่าเป็นการสืบทอดความรู้สึก หรือเป็นการบันทึกความพยายามของพลอยที่จะเข้าใจ หรืออาจจะพยายามช่วยปลดปล่อยแนนในแบบของตัวเองหรือเปล่า อันนี้ก็น่าคิดนะคะ
เออ จริงด้วยครับ ไม่ได้คิดมุมนี้เลย
มันก็ทำให้เรากลับมาตั้งคำถามนะคะว่า อะไรที่ทำให้แนวคิดเรื่องการถูกลืมมันน่ากลัวสำหรับพวกเราขนาดนั้น แล้วเรื่องเล่าแบบนี้มันสะท้อนความกลัวนี้ออกมาได้ยังไงบ้าง สมุดเล่มนั้นอาจจะเป็นแค่บันทึกความเข้าใจ หรืออาจจะเป็นจุดเริ่มต้นของเรื่องราวบทใหม่ก็ได้ ใครจะรู้
ถ้าชอบฝากกดไลค์และกดติดตามด้วยนะครับ